สองสาม
อามาลาโทรศัพท์ค่ะกงกงลาโทรศัพท์ค่ะ
สวัสดีค่ะด้วยสิ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำยังไง
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะสวยๆก่อน สวัสดีค่ะยกมือไหว้ด้วย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองมือเลยสิคะพิชานั่งตรงนู้นไม่เอาไม่ เอาลูก
Can you do
เดี๋ยวนั่งตรงนู้นก่อน
Oh.
อ่ะสวัสดีค่ะสวยๆแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สบายดีไหมคะ
พิชาลาสบายดีไหม
เพชรสบายดีไหม
พิชาสบายดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> พิชาคิดถึงกงกงอาม่าไหม
พระเจ้าคิดถึงค่ะ แล้วกันคุยกันนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่เอา หันมาก่อนแล้ว ไอพิชาชอบกินอะไร พิชา พิชากินมะม่วงไหม
เพชรเพชรไม่เอากินข้าวเพชรปงปงกว่า
พิชากินข้าวกับอะไรคะ
เพชรกินข้าว rice and chicken
ข้าวกับไก่ค่ะ
ข้าวกับไก่ค่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก
ค่ะ
อร่อยมากไหม
อร่อย
ไม่เอาพิชาเดี๋ยวโต๊ะพัง ไหนร้องเพลงให้กงกงอาม่าฟังหน่อยแล้ว พิชาร้องเพลงได้ไหม
อังอังไอแล้วก็กินก็และไปจะเฮียใจผุยผุย
ปุ๋ยปุ้ยด้วยเหรอ ไหนใครเป็นเด็กดี
ใครเป็นเด็กที่ยกมือขึ้น
<laughs> ร้องเพลงให้น้องไอฟังด้วยเหรอ I love you แล้วน้องไออยากฟัง I love you แล้ว
La baby
พิชาร้องเพลงให้น้องไอฟังก่อนเร็วเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะ ร้องเพลงให้น้องไอฟังก่อนแล้วน้องไอรอฟังอยู่แล้ว ค่ะ
I love you.
อ่า
I love you. Wait, Mama.
เออ เร็วเดี๋ยวหมดเนี่ยหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องอัดใหม่เนี่ย
She looks, she looks, looks like floating and stuff.
โอเคร้อง I love you เร็วเดี๋ยวหมดเวลาแล้วเร็ว
I love you, you love me. We are best friend family with a great big hug and a kiss from me to you.
แล้วมาหันหลัง
One, two, three, you love me.
Look look at camera บอกน้องไอแล้วพี่พิชารักน้องไอค่ะแล้ว look right here say พี่พิชารักน้องไอค่ะ
พี่พี่ชายฟังหน่อยค่ะ
อ่ะจุ๊บทีนึงจุ๊บจุ๊บ <laughs> bye bye
Bye.
bye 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 แล้ว bye bye.
Bye.